เมื่อสักครู่นะใส่ตัวหลอก airbag แล้วนะผมจะสตาร์ทนะ ดูดิว่าตัวหลอก airbag ดับไหม ไอตัว airbag จะดับไหม โอเคดับไปแล้วนะครับเห็นไหมแต่ว่า สายหลอก airbag เราใช้ได้นะ สเปรย์พ่นยางดำไม่ต้องเช็ดไม่เลอะมือสนใจทักไลน์มาได้เลยครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan March นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ Nissan March คันนี้นะ เป็นพวงมาลัย airbag ด้วยแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการใส่ สายหลอก airbag นะครับ ก็พี่เขาอยู่ใกล้ๆร้านผมอยู่กันมานานละ แต่ว่าไม่รู้จักร้านเพิ่งมารู้จักกันในคลิปนี่แหละก็เลยขออนุญาตพี่เขาถ่ายรถถ่ายวิดีโอรถพี่เขาด้วยนะครับจะได้มาลงในคลิปในช่องเราเนาะมาเดี๋ยวผมจะพาไปสอนนะครับว่าเราจะแกะยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนไปทำอะไรกันต่อนะครับฝากกด ติดตาม หลักๆเลยนะครับเพจร้านนะครับ Red Racing นะครับแล้วก็เพจผมนะครับ Nut Racing นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอปล่อยแล้วก็ มี YouTube Channel นะครับที่รับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอยอดเพิ่มหน่อยแล้วก็ตอนนี้ผมมีเปิดร้านในทั้ง Lazada และ Shopee นะครับแต่ Shopee ก็ยัง นิดๆนะแต่ว่าจะเน้นใน Lazada ซะเยอะใน Lazada จะมีราคาพิเศษนะครับตอนนี้มี ไฟหน้า LED ลดราคาอยู่นะครับลองดูนะครับลองเข้า มาดูได้นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปถอดพวงมาลัยกันครับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องเอามาถอดแป้นแต่นะครับ หลักๆเลยนะ ไขควง2อัน ต้องมีไขควง2อันนะครับเพราะเขาจะมีรูแทงข้างๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะแล้วจะสอนทริคนะครับวิธีการถอดนะไม่เป็นเอาไม่ออกนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถกันแล้วนะครับใส่แมสนิดนึงนะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ พวงมาลัยนะครับรถพี่เขาเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมนิสสันมาร์ชแล้วก็ มี SRS airbag เห็นไหมครับสังเกตง่ายๆนะมีข้างนี้อันนึงฝั่งนี้มีลูกนึงนะพอดีไม่นี่เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เราเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วอ่ะ แล้ว airbag มันโชว์อ่ะ ถ้าไฟ airbag ตัวนี้มันโชว์นะเดี๋ยวผมกดสวิตช์ให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิดแอร์ก่อนนี่ ผมชอบเรียกว่าลูกคนท้องเนี่ย ถ้าไฟ airbag มันโชว์นะ ข้างนู้นก็จะไม่ระเบิดนะครับ ถ้าข้างนี้เราถอดออกเดี๋ยวเราเปลี่ยนพวงมาลัยเนี่ยไอ airbag อันเนี้ยมันต้องออกไปอยู่แล้วเพราะ airbag มันจะอยู่ในแป้นแต่นี่นะครับ นี่นะ เรามีสายหลอก airbag เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่สายหลอกนะครับเดี๋ยวขอสอนวิธีการถอดก่อน มาเราสตาร์ทเช็ครถกันก่อนนะครับว่าไฟ airbag เขาไม่โชว์ชัวร์นะก่อนที่เราจะติดตั้ง เห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยไฟมันดับไปแล้วไอไฟเครื่องหมายตกใจนี่คือรถเปิดประตูอยู่นะครับผมดับอีกทีนะ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ เห็นไหมไฟ airbag เขาก็จะโชว์สักพักหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะดับไปเอง เห็นไหมอันนี้แปลว่า ชุด airbag เขาปกตินะครับเดี๋ยวเราถอดอันนี้ออกไฟมันจะต้องโชว์เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะ โอเคเดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วก็ถอดกันครับวิธีการถอดนะครับตรงนี้นะ นี่ข้างๆพวงมาลัยเห็นไหมเขามีรูอยู่ นี่เขามีรูอยู่ รูเขาจะมีสองชั้น เห็นแวบๆอยู่รูเขามีสองชั้น เห็นไหม มีรูพลาสติกข้างนอกกับรูเหล็กข้างในเห็นไหมชัดๆเลยเห็นไหม ทีนี้ เราจะต้องเอาไขควงแทง นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแทงสายเข้าไปนะ ให้แทง ไขควงเข้าไปนะข้างนี้ผมใช้เป็นอันนี้เอาด้ามที่มันใหญ่หน่อยนะครับที่มันอย่างนี้นะเมื่อกี้ผมเอาด้ามเล็กแทงแล้วมันจะแบบว่าหลุดรูนะครับ ไขควงปากอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเข้าไปมันล็อกพอดีแต่ถ้าเป็นปากแบนมันเราต้องบิดซ้ายบิดขวา แทงเข้าไปเลยครับก่อนแทงดับเครื่องดับกุญแจให้เรียบร้อยนะครับ แทงเข้าไปเลย อ้าวโอเคเด้งละ ถอดออกแต่ค้าง ไปดึงฟิวแต่ออกก่อน เดี๋ยวโดนด่าเมียพ่อเอา <laughs> มันจะได้แตมได้ไม่ดัง แล้วถอดกล่องอันนี้ออกมาก่อนนะครับ ผมหาละเขาไม่มีฟิวนะครับมันมีแหละแต่ไม่รู้ตัวไหนแต่ที่มันเห็นชัดๆเลยก็เขาเขียนว่าเนี่ยคอนรีเลย์นะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะถอดรีเลย์แต่ออกก่อนนะครับ ไอเราก็โง่ แต่อยู่นี้ดึงปลั๊กแต่ออกแม่งเลยง่ายกว่าเยอะ โอเคผมไม่ดึง ไอ้นี่ออกละ สายแต่ออกละ คืออย่างนี้ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ทำไมมันถึงถอดไม่ออก คืออย่างนี้ เห็นไหมตรงที่ผมบอกว่าใช้ไขควงแทงเข้ามา อย่างนี้นะ เขาจะมีไขควงแทงเข้ามาจากซ้ายนี่เดี๋ยวผมจะแทงให้ดู เราจะต้องแทงไขควงเข้ามาทางนี้ เพื่อที่จะมาดันอันนี้นะเห็นไหม ดันเหล็กอันนี้เข้ามาเพื่อให้หลุด นะที่ผมบอกว่าต้องแทงทั้งซ้ายทั้งขวาเพราะว่ามันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา ปัญหาคืออีข้างล่างเนี่ย ฝามันครอบหมดเลยเนี่ย มันมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ มันไม่มีที่แทงนะ เนี่ยปกติแล้วเขาจะมีที่แทงให้ดูจาก เลงแล้วมันจะต้องเงี้ย เหมือนกับว่าเราจะต้องง้างอันนี้ออก เพื่อที่จะแทงแต่มันง้างไม่ได้เพราะฉะนั้น เราแทงสองอันนี้หลุดแล้วปุ๊บให้เราดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะเราลองดึงออกมาอย่างนี้ดูแล้วก็งัดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อาจจะนิดนึงนะเนี่ย เขาจะมีล็อกข้างล่างนิดนึง ลองดูครับลองดูเมื่อกี้ผมก็เหมือนกันผมก็ดึง แล้วก็ดึงออกเงี้ย เพื่อให้มันข้างล่างหลุดมาผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามีข้างล่างพูดตรงๆเลย เพราะฉะนั้น สังเกตดีๆมันมีรูอื่นแทงมาจริงๆแล้วอ่ะมันต้องสำเร็จรูปนะมันจะต้องมีแทงได้ทั้งบนและล่างมันต้องมีรูแทงทุกอันด้วยนะ ไม่ใช่แบบนี้นะ หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ผมเองอาจจะไม่รู้ก็ได้เนาะโอเค ตรงนี้เป็นสายแต่สีเขียวเนี่ย อันนี้เป็น airbag มาเดี๋ยวเราจะถอดออกกัน เราถอดสายแต่ออกก่อนสายแต่เส้นสีเขียวเนี่ย แล้วก็ มีสาย airbag นี่นะครับอย่างนี้นะ เราก็แงะนี่ที่ต้องใช้ปากแบนๆเพราะปากแบนเล็กๆเพราะว่ามันบาง นี่อย่างนี้ นะหลุดแล้ว ออกมาแล้วนะครับ นี้ ถอดพวงมาลัยออกนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ คอที่ใส่นะครับรหัส N10 นะครับ นี่รหัส N10 นะอันนี้เป็นคอปกตินะ คอไซส์ปกติ เบอร์19นะมีคนจับให้นะตกอีกมุม โอเค น็อตหลุดแล้วแบงค์ปล่อยได้เลย ไม่ใช่ว่าไปฝืนมันไขนะมันไม่ออกหรอก โอเคน็อตออกแล้วนะครับนี่ แล้วนะ นี่นะ แน่น โอเคหลุดแล้ว ทีนี้ เราก็จะเอาคอใส่ดูดีๆนะ ดู mark ก่อน ตรงไหม โอเคมาเขาอยู่อย่างนี้ ถอดปลอกออกก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้สาย airbag เนี่ยใส่ไปในปลอก เราก็จะได้เห็นข้างล่างชัดๆนะเหมือนเดิมนะครับ mark นะ mark ขึ้นตรงกลางข้างบนนะ นี่เขาจะมีรูใส่แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตัวพา spiral ไปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็เข้าไปอย่างนี้ ตรง mark เลย ลงมาเสร็จสายแต่นะ สายแต่สีเขียวพันล้อมรอบมาแล้วมาเข้ารู นะแล้วขอตัวหลอก airbag แล้วก็ สาย airbag นะครับ พันเหมือนกัน พันเอาไว้ในคอเนี่ยแหละ แต่ก่อนพันเดี๋ยวแดงเอาสกอตเทปมาเลยทีเดียวเลยต้องใช้ด้วย เดี๋ยวเราจะเสียบตัวหลอก airbag ก่อนนะครับ ตัวหลอก airbag หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ มีขามาให้พร้อมเลยเห็นไหม หัวนี่เป็นอย่างนี้มันจะมีรูอยู่2รูเราเอาเนี้ยใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปในรูเสร็จ อย่างนี้นะ พับลงมาอย่างนี้ก็ได้ อย่าไปพับขามันนะครับพับช่วงนี้นะ เพราะว่าถ้าพับขามันเดี๋ยวขามันจะถอนขึ้นพับช่วงนี้นะ แล้วก็เอาเทปพันสายไฟรัดไป ทีนี้คู่นี้กลัวมันจะหลุดใช่ไหม กลัวมันจะหลุดเดี๋ยวก็พันไว้พันทับมันเข้าไปอีกชั้นหนึ่งมีเพื่อนๆชอบถามนะครับว่าค่าตัวหลอก airbag เท่าไหร่นะ ไม่ทราบครับ ไม่ได้วัดไม่เคยวัดด้วย ผมขายตรงรุ่นอย่างเดียว โอเคอยู่อย่างนี้ แล้วก็ม้วนมันเข้าไปเลย ผมม้วนข้างนี้แล้วกันม้วนเข้า ม้วนให้มันอยู่ ในช่วงคอเนี่ยแหละ สายนี้ก็สายแต่ก็แทงเข้ามาในรูข้างในนะมันจะมีรูอยู่ แทงไป น็อตข้างล่างยังไม่ได้ไขนะครับปัญหาที่สองที่ชอบมีคนชอบถามกันว่าปลอกคอเอาออกแล้วมันใส่คืนไม่ได้ ใส่ไม่ลงเนี่ยมันแน่น ไม่รู้จะใส่ลงมายังไงมันแน่นวิธีนะครับง่ายๆนะ ถอดไอ้ชิ้นนี้ออกมาก่อน ถอดชิ้นดำเนี่ยขึ้นมา ถอดชิ้นดำขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็สวมมันเข้าไปอย่างนี้ สวมมันเข้าไปก่อน เห็นไหม สวมเข้าไปเสร็จ แล้วก็ดึงขึ้นมาให้มันสูงกับคอนิดนึงนะแล้วก็กดลงมาอย่างนี้ ขอพวงมาลัยอันนึงพวงมาลัยกับน็อตสัก3ตัวก็ได้แดงโอเคนะนี่ลงละเรียบร้อยแต่ว่าน็อตผมยังไม่ได้ไขนะเดี๋ยวผมจะไปลองเดี๋ยวจะเอาไปขับ ก่อนไป มาดูกันว่า ไฟ airbag มันดับไหม เมื่อสักครู่นะใส่ตัวหลอก airbag แล้วนะน็อตยังไม่ได้ไขเห็นไหม ผมจะสตาร์ทนะ ดูดิว่าตัวหลอก airbag ดับไหม ไอตัว airbag จะดับไหม โอเคดับไปแล้วนะครับเห็นไหมแต่ว่า สายหลอก airbag เราใช้ได้นะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมจะเอารถไปขับ ก่อนที่เราจะไปขับนะ ใส่พวงมาลัยก่อน <laughs> ยังไม่ได้ใส่พวงมาลัยเลยเดี๋ยว ไขน็อตพวงมาลัยสัก3ตัวแล้วเดี๋ยวไปขับดูก่อนว่ามันตรงไม่ตรงนะ เราลองไปลองกันนะครับว่า พวงมาลัยตรงแค่ไหนนะ ตรงไหมมันจะบิด นิดนิดไหมอะไรไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่าลืมนะครับมันยังไม่ได้ไขน็อตตรงกลางนะครับอย่าขับรถ สวีสวาร์ทมากนะ <laughs> ขับรถให้ปลอดภัยนะครับ บางคนเขาก็ไม่ทำนะบางคนเขาก็ไม่ค่อยลงมาเทสนะคือตั้งคอตรงแล้วถือว่าตรงนะแต่ผม ว่าเอามาลองเลยดีกว่าจะได้จบผมจะได้ไม่ต้องแก้งานบ่อย บางทีมันเอียงนิดเดียวเงี้ยแล้วลูกค้าไม่เข้าใจนะผมต้องมานั่ง มาบอกมาอะไรอย่างเงี้ยเนี้ยเราแนะนำกันให้จบเลยแล้วก็เราเอารถมาวิ่งเราจะได้ชัวร์ตัวช่างเองด้วยนะครับว่ามันตรงนะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมก็จะอย่างนี้ละโอเคข้างหน้าเป็นทางตรงแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งเลยแหละอันนี้ก็ถือว่าตรงนะ เนี่ยนะครับพวงมาลัยตรงนะ ตรงอยู่แต่รถกินซ้าย เดี๋ยวนะลองดูซิ โอเคนี่วิ่งตรงละ โอเคไม่กินครับรถวิ่งตรงปกตินะ ซ้ายนิดนิดกินซ้ายนิดนิด นี่ รอเลี้ยวขวาเนี่ยผมต้องมองกระจกหลังตลอดเลยนะ เผื่อมีรถเร็ว โอเคตอนนี้เราถึงที่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไขน็อต เขาบอกใส่เกียร์ P แล้วก็ดึงเบรกมือก่อน นะฮะสำคัญนะไม่ใช่ใส่ P แล้วจะอยู่นะ ตอนนี้เราถึงแล้วเราก็ เดี๋ยวผมจะต้องไขน็อตตัวนี้นะเมื่อกี้ผมถอดพวงมาลัยออกแล้วนะแล้วอย่างที่ผมบอกเราจะต้องไขน็อตแน่นนะแต่ว่า วิธีแรกคือโหนพวงมาลัยแล้วหมุนแต่ผมจะไม่โหนนะจำได้ไหมที่ผมเน้นว่าต้อง mark อยู่ข้างบนเห็นไหม mark อยู่ข้างบนเราจะได้จำได้พวงมาลัยเราตรงตรงไหนนะ พอพวงมาลัยเราอยู่ข้างบนแล้วเนี้ย mark มันอยู่ข้างบนมันชี้แล้วเรารู้แล้วพวงมาลัยเราต้องหมุนเพราะฉะนั้น ไขน็อตได้เลย ไขไปเลย คอมันก็จะหมุนตามเห็นไหมคอมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนไปเจอช่วงที่คอมันล็อก เนี่ยตอนนี้คอล็อกแล้วมันจะอยู่แล้ว เราไขเข้าไปได้แล้ว โอเคตึงมือแล้วทีนี้จำไว้นะคอพวงมาลัยล็อกอยู่ mark ตอนแรกอยู่อย่างนี้ ตอนนี้มันอยู่อย่างนี้ละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่พวงมาลัยบิดหาเขานะ เราจะใช้ปลั๊กเดิมนะครับแต่ว่าปลั๊กเดิมมันเล็กนะเราหาอะไรแหลมๆแทงเข้าไปในปลั๊กเดิมดู แล้วก็ให้มันขยายตัว ดูนี่ว่ามันแทงมัน
เดี๋ยวเราจะทำการใส่แป้นแต่กันนะครับ เดี๋ยวผมเอา แป้นแต่ทาบดูก่อนนะ ปกติแล้วมันจะใส่ไม่เข้าหรอกครับ มันจะติดขาด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ นำแป้นแต่นะครับ ใส่ด้านหลังเลยเนี่ยมันจะมีขาอยู่ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเกี่ยวขาล็อกแต่ทั้งสองข้างนะครับเอาทีละข้างนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแต่มันจะเด้งออกนะครับ มันจะเสียเวลาเรานะ พอเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็ใส่เข้าไปที่ ตัว คอพวงมาลัยเลย แล้วเอาขา มันจะมีขาข้างโค้งนะครับ ใส่เข้าไปเลย อย่าลืมนะ เสียบสายแต่ก่อนนะครับ เอาขาด้านโค้งนะครับ เสียบดันลงไปก่อน แล้วมันจะมีขาด้านที่เป็นตัวเกี่ยวนะครับสองข้างนะ อยู่ด้านบนนะครับ ให้หาเอา ด้ามหกเหลี่ยมนะครับ แทงจากด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะกดแป้นแต่ลงไปนะ นี่ด้ามหกเหลี่ยม มันจะแถมมาในชุดนะครับ มากับน็อตอ่ะ ใส่ กดแป้นแต่ลงไปนะครับ ให้มันสุดคอข้างล่างนะ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยเราหมุนอยู่นะครับ ดูตาม mark นะครับ ไขพวงมาลัย ไขน็อตเข้าไปตามที่มันหมุนอยู่นะ mark มันอยู่ด้านบนตรงๆนะครับ แล้วก็เอาพวงมาลัยไขเข้าไปดี เพราะว่าตอนที่ผมไข น็อตล็อกคอครับ คอมันหมุนมาด้วยนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวไปใส่ผิดข้างพวงมาลัยไม่ตรงอีกนะครับ ทีนี้เราก็ทำการไขน็อตนะครับ ทั้งหมด6ตัวนะ ไขสับกันเหมือนที่ ผมเคยแนะนำในหลายๆคลิปนะครับ วิธีการไขน็อตเข้าตัวพวงมาลัยนะ ถ้าเราไข ไม่สับกันอ่ะ มันจะเข้าไม่แน่นนะครับ โอเคครับ ไขเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้เป็น push start นะ เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทให้ดูนะครับ เห็นไหมพวงมาลัยมันจะปลดล็อกออกมาเห็นไหม นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ วิธีการติดตั้ง พวงมาลัยนาดี้นะครับ บนรถนิสสันมาร์ชนะ ตอนนี้พี่เขาสั่งคอถอดตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กลับมาถ่ายวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่คอถอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะครับ ลากันไปก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆ เดี๋ยวมากันอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart.